ให้ตื่นจากฝันที่มันบ่ดี ลืมตาสาทีอย่าไปสนคำคนเว้าพื้น ลุกออกจาก
มาค่ะ แอนจะมาล้างเครื่องหั่นไก่ให้ทุกๆคนดูนะคะนี่คือเครื่องล้างไก่ของสาวอุดรเด้อค่ะ ก่อนอื่นแอนสิสีดน้ำใส่หัวมันสักก่อนค่ะเพราะว่ามันสิได้ แบบว่า แอนจะได้มีน้ำล่อเลี้ยงนะแม่ค่ะจะล้างนี่เห็นไหมคะเมื่อสิเป็นลักษณะนี่ก็ล้างธรรมดาค่ะ แอนก็จะใส่ สไลด์ลงไปแบบนี้ข้างบนนี้นะคะ แต่ใบมีดนี่เราต้องเอาออกนะคะนี่ค่ะดึงขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ดึงขึ้นแบบนี้แล้วก็มันจะมีตรงล็อกของมันนี่ค่ะ แต่ละข้างของเขานี่เห็นปะคะ นี่ นั่น แล้วก็ดึงออกมานี่เห็นปะปกติแล้วนี่ กุ๊กทางร้านแอนจะเป็นคนยกออกให้นะคะแต่ว่าคลิปนี้เพื่อลุงป้านาอาจะยกเองค่ะขันบ่บาดมือกับเอิญว่าบุญโหลดนะคะเพราะมันหนักเติบอยู่นะคะนี่ค่ะเห็นปะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เฮ้ากะ ถอดออกตัวนี้นี่เราสามารถล้างเครื่องได้นะคะตรง เขาเอิญนี่ยังมันนี่กับบ่หูค่ะนี่อันนี้สามารถฉีดน้ำแล้วก็ล้างเครื่องได้ แล้วแต่ความถนัดของใครของมันเด้อค่ะพี่น้องคะแต่ใบมีดไก่ตัวนี้นี่ ใบมีดจังไหนลุงปาหนาจังสิเห็นนี่ ฉีดน้ำ แล้วก็ แอนไม่เอาเข้าเครื่องนะคะเพราะว่าถ้าเขาเอาเข้าเครื่องนี่ ใบมีดมันสิบ่คมค่ะ มาเราก็ฉีดน้ำออกเลยนะคะเนาะนี่ฉีดน้ำแบบนี้แล้วเราก็ค่อยขัดค่ะ แต่ตัวนี้นี่เราสามารถเอาเข้าเครื่องได้นะคะเห็นบ่นี่ ตัวนี้เข้าเครื่องได้ค่ะ รอเข้าเครื่องเลยนะคะ ไม่มีใครอยากจะเข้ากล้องกับเรานะคะเพราะว่าช่วงนี้แขกกำลังมาได้พี่น้องคะนี่เห็นบ่ แอนกะสีดน้ำออกจังน้อยหนึ่งอันนี้เราสามารถสีดน้ำได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นคลิปยาวให้ลุงป้านาอาได้ดูเลยนะคะ เผื่อลุงป้านาอาเลยดินี่ย่อมล้างค่ะแล้วอันนี้เราก็ใส่น้ำยาล้างถ้วยธรรมดานี่แหละค่ะไปในหัวในใบมีดเลยนะคะ แล้วแอนกะสิมองไม่เห็นด้วยนะคะไม่ได้ใส่แว่น บ่บาดมือข่อยบอกพี่น้อง เพื่อมือเจ้านี่ข่อยกะลงทุนคักอยู่ดีแล้วเราก็ขัดนะคะนี่ขัดไปในยังสี่ค่ะมองเห็นไหม พยายามเอาที่แยงๆนี่ค่ะนี่ เห็นไหมคะ ระวังมันกระเด็นมาถูกมือด้วยนะคะ นี่ค่ะ มันสิคอยหมุนตัวนี้ค่ะ นี่ เป็นที่เหมือนกับว่าหมุนให้ใบมีดไปเรื่อยๆ มองเห็นไหมคะ สังเกตดูตรงนี้ค่ะ เห็นบ่นั่นค่ะ เฮาก็ <laughs> กองเชียร์ฝั่งพุ่นเขาก็ว่าอุ้มสวัสดิล่างแล้วว่าซั่น นี่ค่ะ กอง <laughs> ลูกสาวของสาวอุดรบอกว่าแอนอธิบายปานว่าแอนสิเปิดร้านขายเครื่องหั่นไก่นะคะ เพื่อทุกคนจะได้มองเห็นภาพค่ะ นี่นะคะเฮาก็สิล้างไปแบบนี้ นี่ หรือไม่แน่ต่อไปอาจจะขายเครื่องล้างหั่นไก่นะคะ เพราะว่าอธิบายแบบดิบดีคือสิได้ไปขายได้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตล้างให้มันเรียบร้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ เฮาก็สิล้างคือกันนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันจะยาวเกินไปเนาะค่ะเนาะ นี่แอนสิคอยล้างคอยขัดไปนี่ค่ะ นี่ พอตัวนี้นะคะ ใบมีดนี่ล้างเสร็จแล้วนะคะ แอนจะเอามาใส่ในกระปุกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแอนเอาใส่ก่อน อู้ หนัก นี่ค่ะ ใส่กระปุกแบบนี้นะคะ อู้ยกให้หมู่เจ้าเบิ่งดีค่ะ ขนาดพี่น้อง ใส่กระปุกแบบนี้ แล้วถามว่าเวลาเก็บเก็บยังไง สำหรับคนที่ไม่มีที่นะคะ ไม่มีที่ในตู้เย็นนะคะ เพื่อนๆเอาน้ำมันแช่ใบมีดนะคะ เพราะว่าเขาสิบ่ได้เป็นสนิมค่ะ แต่สำหรับตัวแอนน่ะ แอนจะเอาไปเก็บในตู้เย็น เพราะว่าแบคทีเรียอหยังแล้วแต่คนค่ะ แล้วถามว่าแอนแช่น้ำมันไหม บ่ค่ะ แอนบ่ได้แช่น้ำมันนะคะ เพราะว่าแอนเอาเก็บในตู้เย็นแบบนี้เลยค่ะ นี่เอาไปเก็บในตู้เย็นแบบนี้ เวลาเราจะเอามาใช้ แอนกะเอาออกมาเลย บ่ได้เป็นสนอก บ่ได้เป็นสนิมค่ะ ใบมีดของแอนก็จะเหมือนเดิมนะคะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยการล้างเครื่องตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะล้างง่ายมากค่ะ เอาซันไลต์ลงไปอีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สกอตไบรท์นี่หุเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้ฉีดน้ำได้นะคะ เครื่องตัวนี้ฉีดน้ำได้ค่ะ แล้วเฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นแห้งธรรมดานะคะ แต่ว่าสาวอุดรไม่ถึงก็จะขึ้นโต๊ะหน่อยค่ะ เพื่อความสูงนะคะ นี่ค่ะ เอาตัวนี้เลยนะคะ นี่ ล้างไปเห็นบ่ ล้างดีกะแบคทีเรียกะบ่จับ แล้วก็สะอาดนำนะคะ เพราะว่าไก่นี่มันเป็นเนื้อใช่ไหมคะ ถ้าเฮาล้างบ่ดีนี่ บางครั้งเนื้อไก่มันสิติด นั่นแหละค่ะ คำว่าอะไรที่มาของแบคทีเรียที่เราต้องแช่น้ำมูกน้ำมัน ถ้าเฮาล้างบ่ดีค่ะ นี่เห็นบ่คะ บางเครื่องนี่เพิ่นก็บ่ได้ล้างแบบนี้ดอกแอนวาแล้วเพราะว่าเพิ่นเป็นเครื่องใหญ่นะคะการดูแลรักษาก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะแต่ว่าของเรานี่มันเป็นเครื่องเล็กมันสิดูแลรักษาง่ายนำค่ะนี่ เห็นปะสามารถเอาแบบนี้เลยค่ะ หลายๆคนถามมาว่าล้างเครื่องจังไดส่วนข้างๆแบบนี้เฮาบ่ได้ใส่เฮาก็เซ็ตเอาหลังจากที่เฮาล้างเซ็ตแบบนี้ออกเห็นปะคะนี่ตัวนี้เขาโยกเขาขึ้นได้นะคะแล้ว เฮาก็สีดน้ำเลยค่ะ นี่ สีดน้ำไล่แบบนี้ออกเลยนะคะ นี่เห็นปะ นี่ก็สิไหลออกไปแบบนั้นเลยเครื่องตัวนี้ล้างง่ายนะคะส่วนเห็นไหมตรงนี้นี่เพิ่นเฮ็ดกันบ่ให้น้ำไหลมาข้างหลังเพราะว่าสายฟืนสายไฟมันอยู่ข้างหลังค่ะ นี่ มันไม่ได้ถูกสายฟืนสายไฟเด้อพี่น้องเห็นปะ ล้างง่ายเครื่องอันนี้ค่ะ เห็นปะ อุ้ยน้ำเด่นพักๆเลยไปถือโทรศัพท์ข่อยบอกคุณเจ้า เห็นบ่ ดีบ่ง่ายบ่ หลายคนอยากเห็นใช่ไหม ล้างจังได ข่อยเว้าไทยไปแน่ข่อยก็อยากเว้าลาวพี่น้อง คันข่อยเว้าแตะลาวข่อยก็อยากเว้าไทย นี่ล่ะ สาวอุดรขนานแท้คันสาวอุดรเว้าแตะไทยเลยไม่ใช่สาวอุดรนะคะถ้าสาวอุดรเว้าแตะลาวเลยก็ไม่ใช่สาวอุดรอีกค่ะ ต้องทั้งไทยทั้งลาวค่ะสไตล์เราเห็นบ่เรียบร้อยเลยดิพี่น้องนี่ เดี๋ยวฉันสิเซ็ตให้เบิ่งนะบานนี่ เห็นบ่ น่ะ รับรองสายฟืนสายไฟบ่ถือสะอาดกิ๊กเห็นบ่ ตรงนี้ยังไม่ร่อนยังไม่สะอาดเหรอ ก็เซ็ตไปเห็นบ่หั่นเรียบร้อยอุ้ย จากนั้นเฮาก็เซ็ตให้เกลี้ยงให้น้ำสะอาด เก็บเขารักษาไม่ใช่ เก็บอะไรนะ เก็บเขาตรงนั้นได้นะคะอันนี้มันสิเก็บง่ายเมียนง่ายเหมือนที่สาวดอนว่าเพราะว่าเครื่องของเขาไม่ได้ใหญ่เลอะเทอะเหมือนกับเครื่องตัวอื่นนะคะ ก็สิประมาณนี้เลยนะคะล้างให้ดูแล้ว จากนั้นการเซ็ตการเฮ็ดให้แห้งกะเดี๋ยวมาดูต่อค่ะว่าเป็นไงค่ะ นี่คือล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาเครื่องค่ะสิเป็นจังซี่นะคะหลังจากที่เอาใบมีดออกเสร็จทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้คือถุงนะคะถุงบ่ทันได้แกะออกค่ะในสภาพ10กว่าปีก็สิเป็นค่อนข้างนี่ที่อย่างนี้ก็เป็นถุงนะคะเป็นค่ะอันอะไรนะคะถุงค่ะนี่เป็นแบบนี้เห็นไหมคะ เครื่องตัวนี้ก็เป็นที่ล็อกใบมีดที่สาวดอนว่าไว้ตัวนี้ก็เอาลงแบบนี้แล้วก็เก็บไว้แบบนี้นี่ค่ะ นี่หน้าตาล้างเรียบร้อยเซ็ตสะอาดเรียบร้อยเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนตรงนี้ที่ใส่ใบมีดนี่เราก็ไม่ได้ใส่ไว้นะคะ ใบมีดเฮาเอาเข้าไปเก็บในตู้เย็นค่ะ หรือคนไหนบ้านไหนอยากจะแช่น้ำมันก็ได้ตามสบายเลยนะคะ แต่ว่าบ้านสาวอุดรนะเข้าเครื่องค่ะ เอ้ย <laughs> อะไร เข้าตู้เย็นค่ะ นี่ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ เครื่องหั่นไก่ร้อยล้านของเรานะคะ เครื่องน้อยๆ แต่เอาอยู่ หลายคนถามมาว่าซื้อมาจากที่ไหน อันนี้ซื้อมาจากเว็บจีนเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าตอนนี้นี่บ่รู้แล้วค่ะว่าเว็บอีหยังมันโดนซะเหลือเกินแล้ว เพราะว่ามันบ่แม่น 1 ปี 2 ปีนะคะ อย่างที่สาวอุดรว่าไว้ค่ะ 10 ปีกว่าได้แล้วพุ้นล่ะค่ะนี่ เบิ่งโลดว่ามันสิโดนนมนานขนาดใดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง นี่ค่ะ ไปแล้วนะคะ มีอะไรสอบถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย